สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคน สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะ ที่ชื่นชอบใน การต่อนกเขาใหญ่เลี้ยงนกเขาพี่น้องที่พามาเบิ่งนกพี่น้อง หลังจากหยุดไปหลายมื้อพี่น้องฝนตกโอ้ย บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ฝนตกไปสองสามมื้อแล้ว พี่น้องเดี๋ยวจะพามาเบิ่งพี่น้อง นกสวยๆงามๆพี่น้อง ครับพี่น้อง สองกุกพี่น้อง ขันแล้วยัง เจ้ากระหม่อมแก้วพี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้องขาใหญ่ กระหม่อมแก้วพี่น้อง สองกุกพี่น้องเลย คาล่มเนี่ยพี่น้องตัวนี้นะ นี่ ลายสอเสียนสอหลายคักพี่น้องเต็มหน้าอกเลย ขันโยนเนี่ยพี่น้องสองกุก แต่ว่ายังบ่ทันเรียกเนาะ ห่างหายไปหลายมือพี่น้องเลย เชื่องอยู่ตัวนี้ถือว่าเชื่องอยู่เนาะ ตัวใหญ่พี่น้องเลย สุดยอดเลยตัวนี้หัวกลมๆพี่น้อง ปากอันน้อยๆพี่น้อง สุดยอดเลยตัวนี้นะถ้าเบิ่งรุ่นเบิ่งพี่น้องว่า เพิ่นขึ้นแล้วว่าสิอันนี้ เป็นแบบหัวเหรียญบาทพี่น้องคือจังหัวเหรียญบาทนี่แหละเป็นหัวกลมๆเนาะ มักเลยนกตัวนี้นะ ให้เบิ่งพี่น้อง สวยงามพี่น้องเลย ตัวใหญ่ หางบ่ทันหักบ่เส้นพี่น้อง ได้ประมาณ ได้เมื่อเอ่อตรุษจีนพี่น้องตัวนี้ หัวขาวเลย ตรงกลางพี่น้องเลย กลางกระหม่อมเลยกระหม่อมแก้วเลย พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องเจ้าริวพี่น้องเลย ริวเฟื่องพี่น้อง เนาะ ริวเฟื่องพี่น้องอันนี้ก็คั้นแล้วพี่น้อง ริวเฟื่อง ออกมาอาบแดดพี่น้องฝนตก ริวเฟื่องพี่น้องเลย โดนๆจะมีกุกตัวหนึ่งเนาะ คันโยนพี่น้องเลย ไอ้กระหม่อมแก้วตัวหนึ่งที่มีขนสามเส้นก็ ให้เพิ่นไปพี่น้องเลยเพิ่นมาแบ่งเนาะ ตัวนี้ก็เหลือสองตัวสามตัวสี่ตัวก็ลูกนก เดี๋ยวพาเบิ่งลูกนกพี่น้อง นี่จับมัดขาแล้วพี่น้องเลย เจ้าลีโอพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ ดื้อหลายพี่น้องไปแล้วบ่อยากกลับเนาะ ดื้อหลายเนี่ย เริ่มจิกอาหารเองแล้ว เจ้าลีโอ สิบหกมื้อพี่น้องอายุได้สิบหกมื้อแล้ว เจ้าลีโอเนี่ย เอาลีโอ จิกอาหารเองเป็นแล้วเนาะ ลีโอลีโอ อันนี้เร็ว มาเร็ว อันนี้ลูกเร็ว ลีโอ เนี่ย จิกอาหารเองพี่น้อง เริ่มกินเองแล้ว มานี่เร็ว อยู่ในตะกร้าพี่น้องเลย <laughs> ลีโอ มานี่เร็ว ถ้าปล่อยนี่ไปไกลพี่น้องบิน บินไปไกลเลยเนี่ย ดื้อหลาย พี่น้องตัวนี้แหละ ที่เด็ดพี่น้องเลย เสียนสอลายสอเต็มหน้าอกพี่น้อง ตัวนี้นี่กระหม่อมแก้วพี่น้อง ขาวขาวกลางหัวเลย ตัวใหญ่พี่น้องนกตัวนี้ เลี้ยงขึ้นง่ายอยู่นะ บ่กี่มื้อเนาะขันแล้ว สวยงามพี่น้อง เจียวริวเอ่อเฟื่องก็ได้ คลิปเอ่อที่เอาเจ้าเพชรแท้ไปต่อพี่น้อง สนามฟุตบอลนั่นน่ะ สวย มักนกหัวแบบนี้พี่น้องเลี้ยงขึ้นง่ายเนาะ หัวกลมๆนี่พี่น้อง สวยงามพี่น้องเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกันพี่น้องเลย <laughs> ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะให้เบิ่งนกสวยๆงามๆพี่น้อง ติดตามผลงานได้พี่น้องเลย เดี๋ยวเป็นต่อแล้วจะเอาไป จวดให้เบิ่งพี่น้อง อดไว้ ให้เพิ่นเก่งๆก่อน ขอบคุณครับ